คลิปนี้นะฮะผมมารีวิวเป็นเตาแมงมุมนี่ น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับสำหรับสาย camping นะ ก็จะเป็น soto นะฮะรหัสก็คือ st310 นะครับผมเป็นเตาแมงมุมยอดฮิตผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ย ดูคลิปต่างประเทศดูคลิปเกาหลีคนเกาหลีคนญี่ปุ่นหรือแม้แต่กระทั่งคนไทย นะฮะใช้กันนะเป็นที่แพร่หลายนะตัวนี้ นี่ soto st310 ผมต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เตาแมงมุมเนี่ยมันมีหลายแบบนะมีหลายแบบมีหลายรหัสมีหลายหัว บางตัวมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นสีสันหรือว่าตัว limited อะไรแบบเนี้ยตัวนี้ผมซื้อมา 2,200 บาทนะครับรวมส่งนะประมาณ 2,200 มันจะเป็นสีสแตนเลสอย่างเดียวเลยครับมันจะเป็นสแตนเลสเลยมันไม่มีสีอะไรเลยแล้วก็มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสีดำสอดแทรกเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ทีแรกผมว่าจะซื้อไอ้ตัวสีดำนี่แหละฮะแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วไม่เอาดีกว่าเพราะว่าผมกลัวว่าแบบ ใช้นานๆไปสีมันจะลอกไงครับอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช้ไปนานๆเนี่ยสีดำมันจะลอกหรือเปล่านะครับผมก็เลยโอเคซื้อก็ซื้อแบบนี้ไปเลยก็เป็นสแตนเลสง่ายๆเลยครับนะแล้วก็มันก็จะมีตัวฉลองครบรอบ30 ปีของ soto อีก นะตัวนั้นก็จะเป็นสีทะเลทรายนะฮะเป็นสีน้ำตาล อันนั้นก็ราคาก็เกือบ 3,000 นะครับ เกือบ 3,000 เลยนะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะเอาเรื่องอยู่นะ เนื่องจากตัว soto st310 มันเป็นที่นิยมมากนะครับของแต่งมันก็เลยเยอะมากตามไปด้วยฮะไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนรองขาเตาอะไรแบบนี้นะฮะมีแผ่นเพจเอาไว้สวมตัว st310 ด้วยหรือแม้แต่กระทั่งมีบังลมอะไรแบบนี้ฮะโอ้โหของแต่งเยอะมากครับผมคุณซื้อเตาเนี่ยฮะ 2,200 เนี่ยอย่าคิดว่ามันจะจบนะครับของตรงของแต่งมันอีกเยอะแยะมากมายนะผมว่าคุณต้องมีเสียตังค์ให้มันแบบสักแบบ 3-4 พันนะมันก็เลยเป็นที่นิยมนะฮะซื้อมาแล้วก็มาแต่งแคมป์ตามสไตล์ของคุณใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับผมมาเรามา unbox กันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวดู รอบๆกล่องก็จะประมาณนี้ฮะนี่ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม น่าจะใช่ <laughs> มัน made in Japan นะครับผมหัวเตา47 มิลประมาณเนี้ย หัวเตาประมาณ5 เซนโอเคนะมาแกะกันดูว่า ข้างในมีอะไรให้บ้างนะฮะ คู่มือก็จะเป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับ ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แต่ดีหน่อยอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น คู่มือที่มีรูปนะครับเราก็พอเดาได้อยู่ว่ามันจะเป็นยังไงนะเสร็จแล้วออกมาก็จะมีตัวเตาครับนี่คือตัวเตา พิมพ์คำว่า soto นะครับไอ้จริงๆนะครับ first impression เลยก็คือค่อนข้างหนักนะครับ มีน้ำหนักนะมีน้ำหนักนะฮะ ประมาณ 300-400 กรัมได้ นะ เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นถุงใส่นะครับ ตัวนี้ไม่มีเคสแข็งมาให้นะตัว soto เตาแมงมุม ST310 มีแต่เป็นถุงผ้ามาให้นะฮะไม่มีเคสแข็งมาให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อแยกก็ได้นะเพราะว่า เคสแข็งสำหรับ soto st310 ก็มีขายอยู่นะครับมีขายอยู่นี่ ก็อย่างที่ผมบอกนะคุณซื้อตัวเตาแล้วคุณได้เสียตังค์เพิ่มแน่นอนอันดับแรกก็น่าจะเป็นตัวเคสแข็งที่ผมจะซื้อเพิ่ม <laughs> ต่อมาก็น่าจะเป็นพวกซิลิโคนเอาไว้ใส่ขายพวกนี้ นะก็เสียตังค์อีกนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นแผ่นนะครับเอาไว้บังไอความร้อนนะฮะจากตัวหัวแก๊สเดี๋ยวมันจะโดนตัวแก๊สกระป๋องนะครับเขาก็เลยออกแบบตัวนี้เป็นที่บังหัวแก๊สกับตัวกระป๋องแก๊สนะครับผมนี่นะด้านนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก๊สกระป๋องต่อมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นแม็กซ์นิโตนะฮะสามารถกดได้แบบนี้ นะครับ วาล์วผ่อนวาล์วเร่งจะอยู่ตรงนี้นะค่อยว่ากันนะฮะทีนี้เรามาลองกางดูนะครับเอาตัวฝาหันออกไปทางที่ใส่แก๊สกระป๋องนะหันออกไปแบบนี้ฟึบฟึบให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ให้มันตรงกันเสร็จแล้วเราก็เคลียร์มาแบบนี้เลยครับนี่ นี่ วิธีการทำง่ายมากนะผมชอบนะครับมันจะเป็นสลักล็อกนะครับคุณผู้ชมคุณไม่สามารถขยับได้แล้วเนี่ยนี่ฮะ ไม่สามารถขยับได้ทั้งสี่ขาเลยนะครับ อันนี้ผมว่าดีนะผมว่าดีนะป้องกันแบบขาพับใช่ไหมฮะนะฮะเวลาคุณเลิกใช้คุณก็แค่ยกขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมาแล้วก็พับแบบนี้ฮะยกขึ้นมาแล้วก็พับ ยกนิดหน่อยฟึบแล้วก็พับยกนิดหน่อยแล้วก็พับนะฮะ ผมว่าทำงานง่ายนะหลักการง่ายมากนะครับ เวลากางก็กางธรรมดามันจะลงล็อกของมันเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมว่าก็ถือว่าง่ายดีครับง่ายดีนะออกแบบได้ friendly ดี ตัวเร่งรีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะนี่อันนี้คือเร่งอันนี้คือรี นะอยู่ตรงนี้นี่ตัวนี้สามารถหักได้แบบนี้นะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะหักไปทำไมนะครับก็ให้มันอยู่แบบนี้แหละนะครับนี่แต่ผมขอชมอย่างหนึ่งนะครับสินค้าที่มีแบรนด์มันดีอย่างนี้เนาะก็คือ รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็คุณภาพของวัสดุมันดีมากเลย นะ สมราคาของแบรนด์ soto นะแล้วก็สมราคาที่มัน 2,000 กว่าบาทนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่กับแก๊สกระป๋องกันดูดีกว่านะ ตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่แมคโครนะครับ UCAN นะสามป๋องประมาณ160มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เงี่ยงตรงนี้นะฮะใส่ให้ตรงตรงนี้นี่ ใส่ให้ตรงตรงนี้นะฮะ พอใส่เสร็จเราก็บิดแค่นั้นเองครับนี่ง่ายๆใส่เข้าไป ฟึบให้มันตรงกันเสร็จแล้วดันนิดนึงให้มันเข้าเสร็จแล้วเราก็บิดนะฮะบิดทางขวา แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางใช่ไหมทีนี้เราก็เปิดครับ ค่อยๆเร่งไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงฟู่เสร็จแล้วเราก็เปิดแมกนีโตแค่นั้นเอง ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมฮะ นี่เสร็จแล้วก็เปิดแมกนีโตครับปุ๊บ แค่นี้เอง เร่งหลีเนียนนะผมว่าโอเคเลยนะฮะเร่งหลีถือว่าเนียน ผมลองเร่งสุดดูนะลองดูครับ โอ้ก็ถือว่าแรงนะ ถือว่าแรงเลยครับถือว่าแรงเลย ผมลองเบาลงเบาลง เบาลง เร่งหลีเนียนมากครับอันนี้ชื่นชมเลยโอเคเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะคุมโทนก็หาอะไรมาใส่ตัวกระป๋องแก๊สนะครับผมว่าสมมติว่าผมอยากจะคุมโทนสีดำผมก็ใส่แบบนี้ฟึบฟึบแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาใส่กับเตานะฮะ ลองดู นี่ฮะ เป็นไงคุมโทนสีดำ <laughs> ก็สวยไปอีกแบบนะผมว่า เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูแล้วกันนะฮะ พื้นที่ในการวางเตานะครับอยู่ที่ประมาณ14เซนครับ ประมาณ13เซน13เซนนะฮะ13เซนมาดูความสูง ความสูงอยู่ที่ประมาณ11เซนครับผม นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาวางภาชนะต่างๆแล้วกันอันดับแรกแน่นอนว่าทรายแคมป์ก็ต้องมีใช่ไหมฮะ หม้อกระพอตขนาด4ครับนะครับตัวนี้นะวางดู โอ้สบายครับสบายสบายชิวๆเลยฮะต่อมาเป็นตัวหม้อขนาดเล็กดูนะฮะนี่ฮะมีแค่นี้เองนะวางได้ครับสบายเลยแล้วก็หม้อขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงวาง ต่อมาลองเป็นเซตหม้อนะครับทั้งเล็กกลางใหญ่นะนี่เลยครับเซตหม้อตัวนี้เลยนี่เป็นหม้อเบอร์เล็กสุดนะครับลองวางดู เบอร์เล็กสุดนะพอดีเลยครับต่อมาขนาดกลางนะฮะ ลองดู ขนาดกลางก็พอได้อยู่นะผมว่านะ เลยนิดนึงครับผมว่าก็ยังโอเคอยู่ยังได้อยู่นะต่อมาเบอร์ใหญ่สุดเลยมาลองดู ผมว่าก็ยังได้อยู่นะ <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่สุดท้ายเป็นกระทะนะลองดู เอ้ยก็ได้อยู่นะวางได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผมว่าผ่านนะครับแล้วก็นี่ฮะหม้อสนามทรงอลูมิเนียมยอดฮิตลองดู อันนี้ไซส์ L นะครับไม่ใช่ M นะ L นะตัวใหญ่ สบาย นี่ไซส์ L สบายเลยครับ ต่อมาเป็นหม้อทหารลองดูบ้างนะฮะ เฮ้ย หม้อทหารก็ได้อยู่ เฮ้ยได้เลยครับได้เลยเฮ้ยทีแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้นะ เพราะว่าหม้อทหารมันไม่ใช่รูปทรงวงกลมไงครับนี่ฮะ หม้อสนามมันจะเป็นทรงถั่วรูปทรงถั่ว แต่ว่าพอวางแล้ววางได้เว้ยเฮ้ยดีครับดีดีดีผมเชื่อว่าจะมีบางท่านจะมีคำถามว่าโอ้โหซื้อเตา 2,000 เลยเหรอเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีไหมอ่ะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ <laughs> เห็นด้วยคนเราอ่ะมักไขว่คว้าในสิ่งที่ตัวเองไม่มี วงการ camping ก็เช่นกันตอนนี้มันต้องใช้อารมณ์ซื้อค่อนข้างเยอะมาก 90% เลยถามว่าดีไหมมันดีครับแต่ว่ามันแพงแค่นั้นเองคุณก็เลยต้องใช้อารมณ์ซื้อมากกว่าเหตุผลนะครับมาทดสอบการใช้งานจริงดูนะฮะตอนนี้ผมกำลังจะชงกาแฟนะลองดู นี่คือตัวเตานะครับ เนี่ยผมชอบนะ มันติดตั้งง่ายมัน set up ง่ายมากครับนี่ฮะเสร็จแล้วแป๊บเดียว นี่ครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วต่อมาก็เอากาแฟนะ ใส่ที่บดกาแฟ ต่อมาก็ทำการบดครับ มาดูตัวโมกาพอตกันฮะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่อย่าเกินวาล์วนะ เอาตัวกาแฟ ใส่กับที่กรองนะครับเนี่ยตัวนี้ โอเค เนี่ย เสร็จแล้วอย่าลืมใส่กระดาษกรองด้วยนะ เสร็จแล้วก็บิดเข้าไปได้เลยครับ มาเริ่มจุดเตากัน อย่าใช้ไฟเบาหรือว่าไฟแรงจนเกินไปนะ ผมเอาประมาณนี้นะครับโอเคมา น้ำกาแฟออกมาแล้วนะฮะนี่ครับนี่ โอ้เตาตัวนี้ดีเว้ยร้อนเร็วครับร้อนเร็วเลย โอเคครับผมเสร็จแล้วเราปิดได้ โอ้ครีมาล้นๆเลยฮะ กาแฟล้นๆเลยครับมา โอ้ควันท่วมๆเลยครับ จากนั้นใส่นมนิดนึงครับผมมา เรียบร้อยครับกาแฟนมเช้านี้ ต่อมาเดี๋ยวทดลองหุงข้าวกันนะครับผมมา อันนี้ผม ใส่ข้าวมาเรียบร้อยตวงข้าวมาเรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะโอเค มาเริ่มกันเลย พอมันเดือดเราค่อยลดไฟลงนะฮะจับเวลา20นาที ได้ทานข้าวเลยนะ เสร็จแล้วก็ปิด หลังจากที่น้ำเดือดนะครับสังเกตว่าไอมันพุ่งออกจากด้านข้างเราก็ลดไฟลงประมาณ 70% นะฮะ ให้มันเหลือสัก 30% ประมาณนี้นะครับผมโอเคตอนนี้เวลาผ่านไป20นาทีแล้วนะครับนี่ครับ โอเคได้เวลาปิดแก๊สครับผม โอเคเดี๋ยวผมทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเปิดตอนนี้ไม่ได้มันร้อนมากนะมาดูข้าวกันครับผมมาปึ๊บนี่ฮะโอ้โห สวยๆเลยครับนี่ฮะ เป็นไงฮะสุดยอดไหม <laughs> เยี่ยมเลยฮะเตาตัวนี้ ต่อมาเดี๋ยวลองทอดไข่ดีกว่านะฮะ มาลองดู ผมเอากระทะที่บ้านเลยนะผมใช้กระทะที่บ้านเลยนะครับตัวนี้เลยนะ ลองดูครับ มันก็โอเคนะผมว่ามันวางได้นะครับเนี่ย แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงแหละเพราะว่าฐานมันเล็กนะครับผมลองเร่งสุดดูนะครับมา โอ้ไฟแรงดีจริงครับเนี่ยฮะสุดยอด ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเอาไข่ลงเลยนะ โอ้โห โอ้ถือว่าไฟแรงจริงครับ สุดยอด ถ้าไฟไม่แรงไข่ไม่ฟูขนาดนี้นะ สุดยอดเลยครับ ผมจะพลิกไข่นะปุ๊บ นี่ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สได้ เนี่ยผลงานไข่ดาวจากเตา soto st310 ครับ มาเสร็จแล้วตักข้าวลงไป โอ้ข้าวสวยร้อนๆครับนี่ โปะหน้าด้วยไข่ดาว เหยาะซอสสักหน่อยครับเพิ่มความนัวนิดนึงนี่โอเคเรียบร้อยครับ พร้อมทาน ผลงานจากเตาแมงมุม st310 ทั้งหุงข้าวทั้งทอดไข่นะครับ ผมชอบนะที่ไฟมันแรงมากนะครับ จริงเลย เยี่ยม บทสรุปส่งท้ายของเตาแมงมุม soto ตัวนี้นะฮะส่วนตัวผมมองว่าถามว่าราคาสูงไหมสูงครับถามว่าคุณภาพที่ให้มาโอเคไหมผมโอเคนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะก็สมราคานะฮะคุณภาพอะไรต่างๆการประกอบนะงานเงินอะไรก็ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้แบรนด์ soto ด้วยก็ไม่แปลกใจนะที่แบบหลายๆท่านหลายๆคนชอบใช้กันเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับกางง่ายเก็บง่ายสะดวกพกพาสะดวกด้วยใช่ไหมฮะพอเก็บมาแล้วเนี่ยมันกระทัดรัดมันเล็กก็อย่างที่ผมบอกนะครับหลายๆท่านก็มองว่าเตาตัวนี้มันอาจจะแพงไปสำหรับหลายๆคนซึ่งเราก็เข้าใจได้นะบางคนก็มองว่ามันแพงไปบางคนก็มองว่ามันราคามันสมเหตุสมผลก็เป็นเรื่องธรรมดามากมือใหม่ที่เข้าวงการกางเต็นท์ราคา 1,500 2,000 เขายังบ่นว่าแพงกันเลยครับขณะที่หลายๆคนนะที่เข้าวงการกางเต็นท์มาหลายๆปีเนี่ยเต็นท์หลักหมื่นเนี่ยเขาจ่ายสบายๆเลยมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่จังหวะเวลาโอกาสแต่ส่วนตัวผมนะผมมองว่าไอ้ของพวกนี้มันคือของเล่นนะครับสำหรับผมนะหน้าที่ของของเล่นก็คือถ้าซื้อมาแล้วมันทำให้คุณมีความสุขเท่ากับมันประสบความสำเร็จแล้วนะครับเหมือนกับเตา soto ตัวนี้แหละที่ผมมองว่ามันเป็นของเล่นนะฮะถ้าซื้อมาแล้วผมได้เล่นมันผมมีความสุขกับมันสำหรับผมมันคือประสบความสำเร็จแล้วตอนเด็กเราอาจจะมีของเล่นอีกแบบนึงพอเป็นวัยรุ่นมาเราก็จะมีของเล่นอีกแบบนึงพอโตขึ้นมาอีกเราก็จะมีของเล่นอีกแบบนึงเตาแมงมุมตัวนี้ก็เป็นของเล่นสำหรับผมเช่นกันก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมทิ้ง link สั่งสินค้าไว้ให้แล้วกันนะครับร้านที่ผมซื้อนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง link ไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้เลยโอเคฮะหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ